ทนายณัฐนะครับ ไม่เป่าไม่ตรวจวัดแอลกอฮอล์ ไม่ผิดฐานไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานตามปอาญามาตรา 368 ตามแนวคำพิพากษาฎีกาสดๆร้อนๆ 411/2565 ไม่ผิดฐานไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงาน แต่กฎหมายจะสันนิษฐานว่าคุณมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินที่กฎหมายกำหนด ซึ่งถ้าคุณขับแล้วคุณเมาแล้วคุณไปก่อเหตุหรือไปชน หรือไปทำให้เกิดความเสียหายกับวัตถุสิ่งของหรือคนเนี่ย อันนี้คุณก็ต้องถูกส่งฟ้องต่อศาล แล้วคุณก็ต้องไปพิสูจน์หักล้างข้อสันนิษฐานของกฎหมาย แต่ทางที่ดีนะครับ ดื่มแล้วอย่าขับ ดื่มแล้วอยู่บ้าน ดีที่สุด ต้องรักษาชีวิตของตัวเองและเพื่อนมนุษย์ไว้ด้วยนะ